ทำไมไม่สรุปยอดรายได้เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่สนใจไม่ต้องเรียนหนังสือทำเหมือนเทวดาเบียร์ก็รวยได้ กูเรียนหนังสือจ้า เนี่ยสันดานมึงเนี่ย มึงยุยงให้สังคมวัยรุ่นเนี่ยไม่ต้องเรียนหนังสือ สอนโง่ๆแบบมึงเนี่ย กูเรียนหนังสือ กูจบปริญญาตรี กูจึงมีชีวิตในปัจจุบันนี้ได้ แต่มึงกลับมาบอกว่ามาสอนให้เด็กไม่ต้องเรียนหนังสือทั้งๆที่กูเรียนหนังสือ และกูสอนตลอดว่าต้องตั้งใจเรียนต้องมีสติในการเรียนต้องขวนขวายในการอ่านหนังสือร่ำเรียนแต่มึงกลับมาบอกว่าไม่ต้องให้คนมาเรียนหนังสือ มึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้ออะไรก่อน มึงนี่มันสันดานจริงๆมึงจะค่อนแขวะใส่ร้ายอะไรใครเขาอะช่วยแหกตาดูนิดนึงว่ากูเรียนจบหรือเปล่า จบปริญญาตรีแต่ล้มละลายแบบเบียร์ก็ไม่เอานะก็ไม่ต้องเอาสิจ๊ะ ก็ไม่ต้องเอา ใครก็ให้มึงทำการที่กูล้มเหลว ไม่ได้หมายความว่ากูจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ในวันที่กูล้มละลายในวันนั้นแต่กูประสบความสำเร็จได้ในวันนี้กูภูมิใจกับสิ่งที่กูเป็น กูยอมรับทุกอย่างที่กูเป็นมึงล่ะยอมรับชีวิตตัวมึงเองได้แล้วหรือยัง ชีวิตมึงเจริญได้แบบกูแล้วหรือยังชีวิตมึงหาเงินได้มากเท่ากับกูแล้วหรือยังในวันนี้ คนที่ไม่ล้มละลายแบบมึงคนที่ไม่ล้มเหลวแบบมึง แต่มึงมานั่งด่าคนอย่างกูที่เคยล้มเหลวแต่กูประสบความสำเร็จได้ยิ่งกว่ามึงในวันนี้มึงทำได้อย่างกูแล้วหรือยัง ทำได้หรือยัง หรือยังนั่งค่อนแขวะชีวิตชาวบ้านทั้งที่ตัวเองก็ยังล่มจมอยู่ นั่งค่อนแขวะชาวบ้านว่าล้มละลายแต่ทั้งที่ชีวิตมึงก็ยังเป็นหนี้สินอยู่ การที่ชีวิตมึงไม่ล้มละลายไม่ได้หมายความว่ามึงมีความสุข การที่ชีวิตมึงไม่ได้ล้มละลายไม่ได้หมายความว่ามึงไม่ได้เป็นหนี้สิน มึงอย่าหยิ่งผยองจองขนกับชีวิตที่ไม่ได้ล้มละลาย อย่าประมาท วันนี้มึงไม่ล้มวันหน้ามึงอาจจะล้มก็ได้อนิจจังไม่เที่ยง มึงอย่าเที่ยวดูถูกชาวบ้านว่าเขาจบปริญญาตรีแต่ล้มละลายไม่เอาดีกว่า กรุณาอย่าดูถูกคนอื่นเพราะมึงไม่รู้อนาคตเขาว่าข้างหน้าเขาจะเป็นยังไง มึงดูตัวอย่างกูไว้นะกูจบปริญญาตรีกูล้มเหลวล่มจมล้มละลายเพราะการกระทำทางกายวาจาใจของกูเอง แล้ววันหนึ่งกูยอมรับสภาพของการกระทำตัวกู เมื่อกูยอมรับสภาพได้กูเลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วขวนขวายในการทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขวนขวายในการหาเงินทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนำเงินไปคืนแก่เขา จนกูหมดหนี้หมดสินในปัจจุบันแล้วพ้นจากล้มละลาย เดินสู่ความประสบความสำเร็จหาเงินหาทองเพื่อช่วยเหลือสังคมวัดวาอารามศาสนาได้เป็นหลายล้าน มึงว่าถ้าเป็นแบบกูไม่ดีเหรอ เป็นแบบกูย่อมดี ทำไมจะไม่ดีไม่ดีอย่างเดียวคือล้มเหลว แต่ความล้มเหลวนั่นแหละจึงทำให้กูสำเร็จได้ มีใครบ้างในโลกนี้ไม่เคยล้มเหลว ไม่มี แต่อยู่ที่มึงจะยอมรับความล้มเหลวตัวเองไหมเหมือนมึงที่ไม่เคยยอมรับความล้มเหลวของตัวเอง แล้วดูถูกเหยียดหยามความล้มเหลวของคนอื่น มึงนิสัยไม่ดี ที่ดูถูกเหยียดหยามคนคนหนึ่งที่เคยล้มเหลวแล้วคอยจะซ้ำเติมเขา แต่ไม่ยินดีกับเขาในวันที่เขาประสบความสำเร็จ คนอย่างมึงมันใช้ไม่ได้ คนอย่างมึงมันเนี่ย มันมีอยู่มากในสังคมคนอย่างมึงเนี่ย เป็นคนที่คอยดูถูกเหยียดหยามเพื่อให้คนอื่นล่มจม ด้อยค่าคนอื่นเพื่อให้คนอื่นไม่ประสบความสำเร็จเพราะตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ เลิกทำสันดานแบบนี้ซะ หัดยินดีกับคนที่เขาเคยล้มเหลวแล้วกลับมาประสบความสำเร็จบ้าง หัดยินดีกับคนที่เขาลุกขึ้นยืนมาใหม่ได้บ้าง หัดยินดีกับคนที่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้บ้าง หัดยินดีกับคนที่เขารู้จักแก้ไขการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หัดยินดีกับเขาบ้าง ไม่ใช่จ้องแต่ค่อนแขวะดูถูกเหยียดหยาม ความล้มเหลวในชีวิตของเขา ทั้งที่ในวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จแก้ไขทุกๆเรื่องในชีวิตเขาได้อย่างดีเยี่ยมแล้วแต่มึงยังกลับไปตามค่อนแขวะอดีตเขา มึงมันสันดานไม่ดี มึงมันนิสัยไม่ดี คนแบบมึงไม่ควรมีที่ยืนในสังคม เพราะคนแบบมึงต้องการจะค่อนแขวะทำให้คนอื่นล่มจมจนไม่สามารถยืนกลับขึ้นมามีชีวิตใหม่ได้ มึงกลับไปคิดดูนะคำพูดที่มึงพูดเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นคำพูดที่ทำให้สังคมเจริญขึ้นหรือทำให้สังคมต่ำทรามลง นิสัยไม่ดี ใครมีสันดานแบบนี้เลิกซะนะ ชอบขุดคุยอดีตชาวบ้านมาดูถูกเหยียดหยาม ชอบเอาความล้มเหลวของคนอื่นเอามาเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยล่มจมหรือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เลิกเอาอดีตของคนคนหนึ่งที่เขาผ่านอดีตเหล่านั้นมาแล้วมาบูลลี่ด้อยค่าเขา สังคมเราทุกคนควรเลิกการกระทำแบบนี้ได้แล้ว ขุดคุยประวัติเอาอดีตที่เขาจบไปแล้วแก้ไขตัวเองใหม่ดีแล้วเอามาประจานเขาในที่สาธารณะเพื่อให้คนเยาะเย้ยหัวเราะเยาะ แล้วเห็นด้วยกับการกระทำสันดานชั่วๆเร็วๆของตัวเอง ว่าฉันนี่เก่งมากว่าฉันนี่แน่มากสามารถขุดอดีตของคนแต่ละคนขึ้นมาประจานให้เกิดความอับอายขายขี้หน้าต่อประชาชีหรือสาธารณชนได้ เลิกทำสันดานแบบนี้กันสักทีแล้วก็มานั่งซ้ำเติมหัวเราะเยาะเย้ย พวกมึงมันใจบอด พวกมึงปากซาม พวกมึงมันจิตใจต่ำตม สังคมทุกวันนี้มันกำลังเป็นแบบนี้ ใครขุดอดีตของใครเลวทรามต่ำช้าขึ้นมา มึงก็นั่งหัวเราะเยาะกันซ้ำเติมกันกับอดีตที่เขาเคยเผชิญมานั่งหัวเราะเยาะเย้ยกันนั่งยินดีกับการที่เขาขุดมานี่ไงมันเคยเลวเคยชั่วมันจะเป็นคนดีได้ยังไง นี่ไงมันเคยกระทำความเลวความชั่วเคยต้องคดีมาชีวิตปัจจุบันมันจะเป็นคนดีได้ยังไง ก็เพราะมีสันดานคนประเภทแบบมึงที่ไม่ให้โอกาสคน ที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเลยมีคนทำผิดเต็มไปหมดติดคุกติดตารางซ้ำๆบ่อยๆเพราะมึงไม่เคยให้โอกาสใครเลย มึงไม่เคยคิดจะยอมรับว่าเขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้ว ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว จิตใจมึงหยาบช้าไม่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเลยแม้แต่นิดเดียวดีแต่ค่อนแขวะตามกระแสสังคมกระแสสังคมเขาทัวร์ลงใคร เขาขุดอดีตของใครมามึงก็ไปซ้ำเติมเขา มึงก็ไปดูถูกเหยียดหยามเขาไปหัวเราะเยาะเขา ไปค่อนแขวะเขาจากอดีตที่เคยผ่านมา สันดานมึงดีแล้วหรือยังชีวิตมึงดีแล้วหรือยัง ชีวิตมึงแก้ไขตัวมึงเองดีแล้วหรือยังชีวิตมึงผ่านพ้นจากความทุกข์ในชีวิตมึงตัวมึงเองได้แล้วหรือยัง มึงกู้สถานการณ์วิกฤตในชีวิตมึงดีแล้วหรือยัง ยังถ้ายัง มึงอย่าไปทำลายคนอื่น เพราะการที่มึงทำลายคนอื่นเท่ากับมึงกำลังทำลายตัวเองด้วย สติ การกระทำมันมีผลกายวาจาใจมันมีผลเสมอมึงจำไว้ มึงพูดมึงทำมึงคิดสิ่งใดมึงต้องรับผลจากการกระทำนั้น แก้สันดานตัวเองซะมึงยังเปลี่ยนแปลงตัวเองทัน มึงไม่ได้ชั่วช้าเลวทรามต่ำช้าขนาดนั้นแต่เพราะกระแสสังคมพามึงไปเพราะความเกลียดชังพามึงไป โดยเนื้อแท้เนื้อในมึงยังมีกระแสของคุณงามความดีเปลี่ยนตัวเองซะ แก้ไขสันดานตัวเองซะ กลับมาเปลี่ยนการกระทำตัวเองซะกลับมาเปลี่ยนวาจาตัวเองซะกลับมาเปลี่ยนแปลงใจตัวเองซะมันยังแก้ไขได้ อย่าปล่อยให้ตัวเองเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ของความเลวความชั่วแบบนี้ เลิกทำสันดานแบบนี้ชะ